เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมปังเบคอนชีสกันต้องบอกว่าขั้นตอนง่ายมากๆถึงขนาดที่ผมไม่ต้องมาบรรยายเลยนะครับ
โปะลงไป หลังจากที่เราใส่เป็นเชดดาร์ชีสแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสนะครับแล้วก็เอาเชดดาร์ชีสโปะไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะนำขนมปังมาโปะต่อ แต่ที่สำคัญเลยวันนี้เราจะขาดเบคอนไม่ได้นะครับเพราะว่าเมนูนี้คือแบบเราต้องการความหอมเกรียมของเบคอนนะครับแล้วก็ หน้าตาที่ดูดีและน่ากินนะครับผมแต่ว่าเบคอนเราเลือกมาเป็นแบบอันใหญ่ๆเลย หนึ่ง น่าจะสามแผ่นได้อยู่ น่าจะประมาณสามแผ่นได้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม สานเขากันนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมมันดูสวยนะแล้วพอแบบเวลาที่ หน้าตามันดูดีใช่ปะ คิดว่าอีกสักเส้นหนึ่งก็พอละ ใช้ทั้งหมดหกเส้นนะ คือ ก้อนไป สรุปแล้วเราใช้เบคอนประมาณหกแผ่นนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แล้วก็มีเชดดาร์ชีสพาร์เมซานชีสนะครับผม พร้อมเสร็จเนี่ยเราก็จะใส่ตัวของมาทอด ไป ลูกรักของฉันวันนี้ต้องออกมาดูดีที่สุด นะครับ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ ใช้อุณหภูมิสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็ สิบห้านาทีนะครับผมจะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาทีเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะน่ากินแค่ไหนนะครับ
และนี่ก็คือเมนูยามเช้าของเรานะครับ ขนมปังเบคอนชีสวันนี้นะครับ ชีสแน่นๆ เบคอนกรอบๆ หน้าตาน่ากินสุดๆ อืม อืม อร่อย ชีสยืดๆนะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนี่คือเข้ากันสุดๆ